แตงเตยจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำในเขื่อนลําตะคองมีเยอะกว่านี้อีกนะนั่งสิถ้าฝนระลอกนี้เนี่ยมาเพิ่มน้าในเขื่อนได้ก็น่าจะดีนะเตยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเรา2องคนแตงค่ะและเตยค่ะคุณผู้ชมคะจนถึงขณะนี้นะคะฤดูฝนในบ้านเราฝนก็ยังตกไม่ทั่วถึงค่ะเกิดเป็นหาฝนทิ้งช่วงนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางและภาคอีสานตอนในค่ะค่ะอย่างเช่นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะภาวะฝนทิ้งช่วงค่ะก็ทาให้อ่างเก็บน้ําสําคัญสำคัญมีน้ําลดลงกว่าครึ่งของความจุอ่าง โดยสำนักชลประธานประจำจังหวัดบอกนะคะว่าหากไม่มีฝนตกลงมาภายในเดือนตุลาคมนี้ก็จะทำให้มีน้ำไม่พอต่อการเกษตรและการจัดสรนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแน่นอนค่ะแต่เบาใจได้นะอ๊ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็บอกว่าช่วงนี้ทั่วทุกภาคจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะจากปัจจัยสำคัญนั่นก็คือร่องมรสุมค่ะที่พาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคอีสานนะคะซึ่งพื้นที่ไหนที่ร่องมรสุ รวมไปถึงพื้นที่ใต้ร่องมรสุมนะคะก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะว,วันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะคะเลยทําให้ทั่วทุกภาคมีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะตกหนักเป็นพิเศษบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคตะว,วันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันถึงแม้ว่าจะเป็นผลดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีมากเกินไปก็อาจจะเป็นปัญหาตามมาได้เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายพื้นที่มีฝนตกสรระสมไว้เยอะทีเดียวนะแตงกรมป ให้ระวังภัยธรรมชาตินะคะอาจเกิดน้ําท่วมฉับพลันน้ําป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มขึ้นได้ค่ะจากภาคเหนือนะคะไล่ลงมาจนถึงภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบนและทางด้านตะวันออกของภาคอีสานก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะทั่วทุกภาคก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเยอะเลยนะคะโดยที่ภาคเหนือคะะมีฝนฟ้าขนองเกอบทั่วไปร้อยละ70ของพื้นที่ภาคอีสานมีฝนร้อยละ80สนะคะส่วนมากจะตกหนักทางตอนบนของภาคค่ะส่วนทางด้านภาคกลางมีฝนฟ้าขนองเกือบทั่วไปร้อยละ70ตกหนักที่นครสวรรค์อ ภาคตะวันออกฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเช่นกันมีฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักที่จันทบุรีและตราดค่ะช่วงนี้ภาคใต้ฝนเยอะเหมือนกันนะแต่ฝั่งอ่าวไทยตกอยู่ที่ร้อยละหกสิบและฝั่งอันดามันตกอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานตกอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนมากตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ และจากอิทธิพลของเอลนโยในปีนี้นะคะก็ส่งผลให้ทางฝั่งแปซิฟิกตะวันออกเกิดพายุไม่หยุดหย่อนเลยค่ะล่าสุดเกิดด้วยกัน2ลูกนะคะก็คือเฮริเคนมารีและดิเพรสชันแครินาถึงแม้ว่าพายุทั้ง2ลูกนี้จะไม่ได้มีแนวโน้นมขึ้นฝั่งที่ประเทศไหนแต่ว่าอิทธิพลของมันก็ส่งผลให้ทางตะวันตกเชียงเหนือของเม็กซิโกรวมไปถึงทางตอนใต้ของสหรัฐจะเกิดฝนตกหนักแน่นอนค่ะ ทางการเม็กซิโกเนี่ยก็ประกาศภาวะฉุกเฉินในหลายรัฐเลยนะเตยเพราะฉะนั้นใครจะเดินทางไปอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลมฟ้าพยากรคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดดอย่าลืมมาตรวจสอบกระแสลมฟ้าพยากรทุกวันจนถึงสุกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,ดคะเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยว่าจะมีฝนตกใช่ไหมเตยเรายังไม่ได้เตรียมร่มเลยนะเนี่ย